ฮัลโหล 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 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมนะครับนะ กับซีรีส์ใหม่ของ Channel นะก็คือ Survival Play นั่นเอง ก็คือจะเป็นเอาชีวิตรอดนะ ก็ตอนนี้เราได้ออกห่างจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มาแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสบายเกินไปนะ ได้เวลาแยกย้ายออกไปแล้วนะ แต่ว่าเราก็ยังจะเก็บมันไว้นะ เพราะว่าเผื่อเราจะได้ทำฟาร์ม เอ็น พี ซี Village อะไรอย่างนี้ โอเค เราลอง อ๋อ เจอ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอพื้นที่ที่เป็นเพลนแล้ว แต่เราก็ต้องลุ้นว่ามันจะกว้างหรือมันจะแคบอะไรยังไงนะ ตรงนี้มีลาวาด้วย โอ้ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลย แค่เจอพื้นที่ทำบ้าน สร้างบ้านละ แต่ขั้นแรก เป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไปทางนี้ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมเอาได้นะ โอเค ขั้นแรก เจอวัว เราต้องเก็บมาลงฟาร์มก่อน ขุดรูก่อนแล้วกัน อันนี้ inventory เต็มมาก วัว come on อ๋อ ลืมไอ้นี่มา หยิบเตียงนอนมาเวรกรรม อะไรจะปานนั้น สลีปก่อน เป็นการเซฟที่ภายในตัวนะ โอ้ย ตอนนี้เกลียดเสียงตัวเองมาก ทำบันไดให้มันขึ้นก่อน โอ้ย ทีนี้ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง yeah ขยายที่ให้นะจ๊ะ อีกสักตัวสิ โอ้ มันอุดมสมบูรณ์ ว้าว มันดองดอกไม้ โอเค สองตัวก็โอเคละ เดี๋ยวขอไปสำรวจด้านนู้นแป๊บหนึ่งนะ อยู่ดีๆปลาหมึกก็หายไปต่อหน้าต่อตา โอ้โอ้มันคือเทือกเขาสูงเหรอ โอ้ my goodness โอ้โหเวอร์วังมาก แต่เรายังไม่ไปยุ่งแล้วกันเนาะอ๋อมีแอสเซียไหมแอสเซียอยู่ตรงนู้นเป็นไบโอมซาวาน่านะว้าหลังจากคลิปที่แล้วก็จำชื่อได้แบบไอ้นี่มากดอกไม้สวยทุกอันเลย ตรงนี้มีถ้ำค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ทำไมตรงนี้ดอกไม้มันโดนเด็ดยังไงก็ยังไงละอ๋อเก็บดอกไม้ไปก่อนละกันสร้างบ้านตรงไหนดีล่ะ กลางน้ำ <laughs> hardcore ไปนิด สร้างบ้านแถวๆนี้ไหมแบบเคลียร์ตรงนี้ออกอะไรอย่างนี้มีกระต่ายอยู่ เฮ้ยโอ้นอบนอบนอบโอ้อุ้ย sorry ลูกกระต่ายไหมนะ โอ้สเกล Oh my god ทำไงดี โอ้ขุดให้มันขึ้นแล้วกันเฮ้ย ตกมาอีกตัวเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม มานี่แล้ว Come on come on นายต้องมาทางนี้นะ ก็ช่างแม่งเดี๋ยวมึงขึ้นมึงก็ขึ้นเองแล้วกัน กูขี้เกียจละ <laughs> โอเค ตรงนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวขุดไม้ทิ้งก่อน ตอนนี้พอจะมีแบบในการสร้างบ้านอยู่นิดนึงนะ ก็คือจะให้เครดิต เป็นคนที่ยืมยืมเครดิตการสร้างบ้านมานะ ตอนนี้ขอวางของก่อน มันเยอะเหลือเกิน จะให้เป็นเครดิตของพี่ฮูฟาสเตอร์นั่นเอง ก็คลิปที่เป็น Let's Play ที่สร้างนั่นเองเนาะ บ้านสวยดีก็ไม่ใช่อะไรก็อยากสร้างบ้างอะไรอย่างนี้ อือฮึ ตรงนี้ทำไงดีวะ มันเป็นรู รู เอ้ย ตัวเล็กขึ้นมาแล้วเหรอ ใช่หรือเปล่า เออ ฉลาดมากไอ้หนู ไป กบทาง โอเค จากนั้นก็ทุบต้นไม้นี้ ก็จะขอแจ้งไว้อีกครั้งนะว่า Resource Pack เป็น Resource Pack ของทาง Stadium เท่านั้นนะ Only Only จะไม่มีการนำมาแจกนั่นเอง ก็คือจะเป็น ตัวนี้นะ นี้ มีอ่า อันนี้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่าฮะ ก็จะมีที่แน่ๆก็มีสีตัวนี้นะ ที่จะไม่นำมาแจก เพราะว่าเป็น อ้าวเผลอเปลี่ยนรีสอร์ทไปแล้วว่ะ อืมกดผิดเนอะ โอเคไม่เป็นไรก็จะเป็นสี่ตัวนี้นั่นเองเนาะที่จะนำมา นำไม่นำมาแจกไม่นำมาแจกอะฮะแค่ใช้นี้ก็ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร โอเคเราพอจะได้พื้นที่ละ โอ้โอ้โอ้นบนบนบ พอจะคิดอะไรออก เก็บเอาไว้นี้นึงก็ดีนะ จะได้เอามาใช้สร้างบ้าน อะไรประมาณนี้ วันนี้อาจจะไม่ได้ถึงกับสร้างบ้าน แต่คงจะเป็นประมาณหาพื้นที่ เคลียร์พื้นที่ แล้วก็วางโครงบ้านอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่ามันก็นานแล้วเนี่ย ตรงนี้เลยดีไหมกลางนี้ บ้านมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ วางโครงก่อน แค่ถอนถอนดอกไม้ออกก่อน อ่ะฮะ ได้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว ยังไม่สร้างแล้วกันเนาะ เดี๋ยววางโครงไว้ก่อน จำไม่ได้เหมือนกันว่าสร้างไง <laughs> แต่ตอนนี้เตียงนอนเราอยู่ด้านนู้นนะ ไปเอามาก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คนแก่เราไม่พอแล้ว จะให้ค่าอีกก็ไม่น่าไหวมั้ง อ่ะเดี๋ยว <laughs> หาย ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้มันเป็นทางที่เราเดินมา เดินมาทางนี้ ทางนี้ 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 จะว่าไปตรงนี้มันก็โล่งนี่หว่า แต่ละ ทำไมฉันไม่มาสร้างตรงนี้นี่ออกเป็นโล่งจะตาย แต่ไม่เป็นไร เราทำเราไว้ละ โอเค อาจไปได้กี่นาทีแล้วเนี่ยฉันไม่รู้เหมือนกัน เอ่อเดี๋ยวเอาของไปวางตรงนี้ อ่าฮะ and sleeping เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีม็อบมาเกิดนะ ซึ่งมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้านอนเสร็จเดี๋ยวก็จะจบคลิปเลยแล้วกัน แล้วก็มาติดตามชมการสร้างบ้านสไตล์พี่ทูฟัสเตอร์นะ ในช่วงหน้านั่นเอง ใน อี พี หน้า episode หน้านะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่เท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไปด้วยกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย